มือ Jakkaphat โดนซ้ำศพในห้องไฮไลท์ เชิญมาถาม แต่ดันโดนด่า
กระจอกเลยอ่ะ
โอ้โห แถมยังโดนท้าหนึ่งหนึ่ง จะเป็นยังไง ไปดูกัน หมกหลุด เอาดี โอ้โห ไอ้เงยไม่ทัน เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซ้ำศพไอ้นี่เอาเกิน เอา เอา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 ได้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 ซ้ำศพได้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 เอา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 โอ้ยโอ้ยซ้ำไม่หยุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนไหนวะที่มันซ้ำศพผมอะสลันโหมิงใช่สลันโหมิงบอกวะที่มันซ้ำศพผมอะผมแอดไปอยู่เฮ้ยคุณซ้ำศพผมใช่ไหมเนี่ยสายผมผมทำไมอะ
ใช่ใช่มีอะไรวะไอ้สตรีมเมอร์กระจอก
เอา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 ว่าผมได้ไงเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหเล่นกระจอกอย่างนี้สรรหามา stream นะ
โอ้ โอ้โห
ที่หลังไปช่วยพ่อแม่ล้างจานดีกว่านะอย่ามาเป็น stream เลยกระจอกขนาดเนี้ย
โอ้โหโอ้โห ซ้ำศพแล้วยังมาบัฟผมอีกเอาเอาอย่างนี้ต้อง
กระจอกจัดสตรีมเมอร์อะไรโคตรกระจอกเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหคุณต้องการอะไรเนี่ยซ้ำศพผมเนี่ยโอ้โห
หนึ่งหนึ่งกับกูไหมไอ้กระจอก
อ้าวอ้าวได้ได้คุณไปสร้างมา
ได้ได้มึงมาเลยไอ้กระจอกเดี๋ยวกูจะตบให้ยับเลยไอ้กระจอก
โอ้โห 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 ได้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 
สตรีมเมอร์หน้าโง่
ได้ครับได้ไปสร้างมาเลยครับมานี่มันเป็นไข่วะมาแบบมาบัฟผมอะมาซ้ำศพผมกูมาตบ stream กังโอ้โหปี๊ดเลยเนี่ยคุณดูคุณดูคุณดูคิดว่าใครจะชนะวะคุณดูถ้าเกิดเชียร์ผมกดหนึ่งเชียร์ไอ้นี่กดสองโอ้มันยอมไม่ได้วะมันยอมไม่ได้วะมันยอมไม่ได้วะโอ้โหมันมันแบบมาบัฟผมมาซ้ำศพผมนี่มันยอมไม่ได้วะคุณดูมาเลยดีกว่าคุณดูไอ้หนุ่มนี่นี่ไอ้เอ้ยมันแบบซ้ำศพผมอะแล้วมันบัฟผมอะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงใครจะอยู่ใครจะไปมาเอาเลยดีกว่าวะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟลูกกระสุนใส่หัวนะน้อง <laughs> ขออนุญาตเปิดเหมือนก๊อตละกันยังไงเอาอันนี้เรียบร้อยเข้าหัวเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับ Jakkaphat นะหนุ่มเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับ Jakkaphat เฮ้ยเอาเฮ้ยโดนได้ไงวะเว้ยเอาดี นี่ไงเรียบร้อย เข้าหัวไปดิ เออเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับ Jakkaphat <laughs> ไอ้ไอ้นี่นี่ เออซ้ำศพใครไม่ซ้ำมาซ้ำจับ ศพ Jakkaphat โอ้ ยังไงหนุ่ม ยังไงหนุ่ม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  ยังไงหนุ่ม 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 ยังไงหนุ่มยังไงหนุ่มฮะ เล่นกับใครไม่เล่น <laughs> โคตรตึงโคตรก๊อตโคตรอันตราย เอาดีเออซ้ำศพผิดคนละคนละรุ่นกันละกระดูกคนละเบอร์อันนั้นกระดูกอันนั้นจะเป็นก้างนะ อุ้ย โอ้โหย แม่งเคยเอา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 ซ้ำศพเอาเอาเอา ได้ได้ได้ไอ้นี่มันเหิมเกิมอ่ะ ไม่รู้ที่ต่ำ ที่สูงเอาดี มันเหิมเกิมกระดูกคนละเบอร์อ่ะมันดูของผมกระดูกเหล็กไอ้นั่นมันก้างปลาน่ะต้องเจอตั้งหน่อยละโอ้ต้องเจอ Jakkaphat เปิดมันก๊อตเปิดมันก๊อตเปิดอันติมาเลยก็ว่าเฮ้ยอยู่ไหนวะ วะอุ้ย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  อุ้ย โอ้โห มันปาดยิงเลยว่ะ โอ้ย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  มันซ้ำศพว่ะมันซับอย่างเดียวเลยโอ้ยิงได้ซ้ำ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 อย่างเดียวเลยว่ะ ทำไมผมตั้งไม่ติดวะ นี่อ่ะเรียบร้อยเข้าหัวตั้งไอวอลไม่ค่อยติดอ่ะกดไม่ค่อยติดไม่รู้เป็นไร แดงอุ้ย
First blood.
โอ้ย แล้วซ้ำศพเอาดี มันซ้ำทุกตาเลยอ่ะ ยิงได้ซ้ำซ้ำซ้ำโอ้โห เป็นอะไรมากวะเนี่ย ฮะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า ฮะ อย่างนี้ต้องเจอว่ะ Jakkaphat เปิดเบิร์ดก๊อต โอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องปิดฉากแล้วต้องปิดเกมแล้วว่ะ ต้องปิดเกมแล้วต้องปิดเกมแล้ว ปิดเกมแล้ว
First blood.
โหแม่งเอ้ยพลาดอ่ะ อือหือแล้วมันซ้ำศพโอ้โห แม่งเอ้ยซ้ำศพอย่างเดียวเลยไอเนี่ยต้องเปิดหมดก๊อตแล้วว่ะคนดูต้องเปิดหมดก๊อตละ ยอมไม่ได้ว่ะเปิดหมดก๊อตละเปิดหมดก๊อตละ เปิดมาก่อนละ แดง แดง ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น Jakkaphat ทำได้ทำได้ แดงนี่ไงเรียบร้อย <laughs> เขาเรียกลูกปืนลอดช่อง ลอดช่องไอวอล ลูกปืนลอดช่องไงลอดช่องไอวอลลอยเมื่อกี้ลูกปืนลอดช่องเออ มามามาเลยก็วะ เดี๋ยวพักชักแม็กกัน เฮ้ยแดงไม่ตาย แดงไม่ตายอ่ะ มาดีกว่าวะ มาเลยกว่าหนุ่ม ไหนวะ เสิร์ฟ เสิร์ฟหัว ใส่แม็กกัน แล้วลืม มาดีกว่าโอ้ไม่โดน อืม อือหือโดนสะกิดหมวกว่ะ โดนสะกิดหมวกว่ะ เฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดนเลย นี่อ่ะเรียบร้อยอุ้ยผสม อ้าวดี ก็แบบเล่นกับใครไม่เล่นนะเออให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร เราคนละบุกคนละเบยพี่กระโดกเหล็กน้องอ่ะก้างปลาอืม มันเล่นกับใครไม่เล่นลองเชิญมาลองเชิญมันมาดิว่าไง โหลเป็นไงน้องเออ เล่นกับใครไม่เล่น เออ
มีไอ้วะไอ้กระจอกเมื่อกี้โทรศัพท์กูกระตุกเฉยๆโง่
เอาเอา เอา เอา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 ด่ากันเฉยเอา
มึงยิงกูไม่ได้หรอกไอ้กระจอกเมื่อกี้โทรศัพท์กูแค่กระตุกไอ้กระจอกเดี๋ยวกูมาแก้มือมึงใหม่โง่ขยะสวะสองกลาง
เอา เอาเอา โอ้โห เกินเอา
ไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เอา เอ้ย โอ้โหมันยังด่าอีกอ่ะผมชนะมันยังด่าโอ้แล้วมันก็อ้างอะไรนู่นนี่นั่นโทรศัพท์ลงโทรศัพท์เด็กโอ้ เกิน